นี้เสนอตอนที่ชื่อว่าคำถามภาษาอังกฤษที่คนไทยชอบถามผิดภาค 3 มานะครับ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นไงบ้างนะฮะ หลายคนนั่งฟังเนี่ยนะฮะ แล้วกาแฟพุ่งออกจากปากเนี่ยนะครับ เลือดออกจากจมูกไม่ขนาดนั้นเนี่ยนะครับคำถามหลายคำถามที่ฉันถามอยู่ทุกๆวัน หรือถามมาตลอดเนี่ย มันผิดเหรอวะเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะบอกอ๋อฉันก็ถามถูกแล้วนะ แต่คำถามคือแล้วหล่อนใช้มันไหมล่ะหล่อนถามมันไหมล่ะนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะรู้ถูกรู้ผิดหรือไม่รู้กันเลยเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องรีบเพิ่มความรู้ แต่ถ้าอยากให้จำได้ก็ต้องเพิ่มความรู้แบบถี่ๆคือต้อง repeat ครับ เอาละครับดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เสนอนะครับก็คือคำถามภาษาอังกฤษที่คนไทยมักจะถามผิดชุดที่ 3 เราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับใน Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ตลำดับที่ 1 นะครับ ในชุดนี้ของเราคือ คุณมาเมืองไทยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ หรือมาเมืองไทยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ พี่น้องชาวไทยมักจะชอบถามแบบนี้ครับ When you come to Thailand last time หรือ last time you come to Thailand is when อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่ผมเจอประจำคือ when last time you come to Thailand หรือ when you come to Thailand last time ฝรั่งเขาก็spoil คุณอีกแล้วครับ เขาเห็นว่าคุณพยายามถามแล้ว ถึงแม้ว่าจะไวยากรณ์ไม่ถูกเนี่ยนะครับ แต่ฝรั่งเขาก็มีน้ำใจ แล้วก็ให้กำลังใจคุณครับ โอ้ you speak good English เนี่ยนะครับ แต่ถ้าอยากจะถามถูกเนี่ยนะครับ ต้องถาม When was the last time you came to Thailand ย้ำอีกครั้งนะครับ When was the last time you came to Thailand นั่นเองครับนะครับ When was the last time you คือครั้งสุดท้ายคือเมื่อไหร่ แล้วถ้าเป็นไปได้คือมันใส่ came to Thailand ใช่ไหมครับ แล้วคุณก็ไปใส่ came เป็นอย่างอื่นสิ อย่างเช่น คุณกินอาหารไทยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ When was the last time you ate Thai food คำถามที่ 2 คือจะถามฝรั่งว่าคุณชอบหมาหรือเปล่านะครับ ชาวไทยหลายคนเนี่ยนะครับ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องถามว่า do you like dogs นะครับ do you like dogs ชาวไทยชอบงงระหว่าง do กับ are ในการไล่คำถามถูกต้องไหมดังนั้นนะครับจำผมไว้เลยนะครับว่า do you คือการถามคำถามที่มีกิจกรรมกิริยาเป็น verb ปัจจุบันทั่วไปนั่นเองครับ อย่างเช่น do you like dogs คุณชอบหมาหรือเปล่า Do you have a car คุณมีรถไหม Do you have any money คุณมีเงินบ้างไหม แต่ถ้าจะเป็นคำถาม are you เนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ต้องเป็น are you ตามด้วยอะไรบ้างครับฟังเลยนะฮะ ฟังเลย are you บวกกับพวก preposition ตำแหน่งนั่นเองครับ Are you in the toilet? Are you on the bus? Are you at home เป็นต้นครับ 2 คือนามครับ Are you Chris? Are you Chris's father? Are you a teacher? Are you the manager of Western Digital ถ้าเป็นตำแหน่งจะใส่ the ถ้าเป็นอาชีพทั่วไปก็เป็น a เห็นไหมฮะ นาม 3 คืออะไรครับ Are you บวกกับ adjective ครับ Are you sleepy? Are you Japanese ใช่ไหมครับ Are you tired? Are you lost นะครับ Are you lost ก็เป็นพวก verb ช่อง 3 ดัดมาเป็น adjective เหมือนกันนะครับ Are you done? Are you lost? อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ และสุดท้ายนะครับ are you ตามด้วย verb ing ครับ Are you sleeping? Are you working? ดังนั้นครับ are you ตามด้วย in on at are you ตามด้วยนาม are you ตามด้วย adjectives are you ตามด้วย verb ing นะครับ แต่ถ้า verb ช่องหนึ่งธรรมดาต้องเป็น do you Do you love me? Do you like dogs? Do you have a car? จบข่าวครับ หมายเลข3จะถามฝรั่งว่าคุณว่างกี่โมง ชาวไทยจะชอบถามอะไรรู้ไหมครับ What are you free time? ผิดนะครับ ถ้า What are you free time จะแปลว่า คุณคืออะไรเหรอพ่อเวลาว่าง มันต้องถามว่า What time are you free นั่นเองครับ ถึงแม้ว่า free time แปลว่าเวลาว่างนะครับ แต่เราไม่ได้ถามว่าเขามีเวลาว่างจากไหน เราจะถามว่าคุณว่างกี่โมงใช่ไหม ผมเจอประจำครับ What are you free time ต้องเป็น What time are you free นั่นเองครับ I am free at 3 o'clock ผมว่างตอน 3 โมง I am free at 3:30 แต่ถ้าจะใช้ free time ต้องใช้อย่างนี้ครับ What do you do in your free time? What do you do หรือ What do you like to do in your free time? อันนั้นจะแปลว่าคุณชอบทำอะไร หรือคุณทำอะไรในเวลาว่างถ้าคุณว่างกี่โมง ต้องเป็น What time are you free? ย้ำอีกครั้ง What time are you free? คุณว่างกี่โมง กับคุณทำอะไรในเวลาว่าง What do you do in your free time? โอเคนะครับ ลำดับที่ 4คุณจะออกกี่โมงนะครับ คุณจะออกกี่โมง What time you go out? What time you go out? ก่อนอื่นคำว่า go out เนี่ยนะครับ แปลว่าออกไปเที่ยวนะครับ และถ้าคุณไปถาม what time you go out ฝรั่งอาจจะฟังว่าคุณจะออกไปเที่ยวตอนกี่โมง แต่น่ารักนะครับ ฝรั่งเขาพอจะเข้าใจโอเค มันคงจะถามว่าคุณจะออกจากที่นี่กี่โมง ซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับ go out แปลว่าออกไปเที่ยวหรือออกไปข้างนอกนะฮะถ้าจะออกจากสถานที่แห่งหนึ่งต้องใช้คำว่า leave L E A V E leave นั่นเองครับ ส่วนถ้าจะถามว่าคุณจะออกกี่โมง มีให้เลือก 2 วิธีครับ What time are you leaving? ใช้เป็นประโยคปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้น แต่แทนเป็นอนาคต What time are you leaving? I am leaving soon หรือจะใช้ are you going to คือคำถามจะทำเนี่ยนะครับ ที่เกิดขึ้นอีกไม่นานเป็นวางแผนไปแล้ว What time are you going to leave? นั่นเองครับ ลำดับที่ 5 คุณมาได้กี่โมง พี่น้องชาวไทยชอบถามผิดเป็น What time you can come ผิดนะครับ ต้องสลับสิครับ ถ้าเป็นคำถามต้องเป็น What time can you come? เพราะถ้าคุณถาม What time you can come อยากจะถามฝรั่งว่าคุณมาได้ไหม ก็ต้องถามไปเลยครับ Can you come? ถ้าคุณเรียบเรียงเป็น What time you can come ถ้าคุณจะถามเขาว่ามาได้ไหมก็ต้องถามอะไร You can come You can come มึงมาได้ มึงมาได้ ฝรั่งบอกเออ กูมาไม่ได้นะ จะบ้าหรือเปล่า เดี๋ยวไม่ถามกูเลย ยัดเยียดให้มาซะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ so ก็ต้องสลับนะฮะ ก็เรียกว่าอะไรครับพวก question key พวก are do did does can อะไรอย่างเงี้ยครับ กับตัว subject ถ้าเป็นคำถามเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็แน่นอนครับ Do you love me? I love you อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ So can you come? I can come. So ต้องเป็นอะไรครับ What time can you come? What time can you come? ไม่ใช่ what time you can come นะครับ I can come at 3 o'clock. ลำดับที่ 6 นั่นก็คือนะครับ สนามบินอยู่ห่างจากโรงงาน Western Digital แค่ไหน How far airport to factory ก็ผิดนะครับ มันต้องถามอะไรนะครับก็คือ How far is the airport from the factory หรืออาจจะถามว่าฝรั่งบ้านของอยู่อยู่ไกลจากโรงงานแค่ไหน How far your home to factory ต้องถามว่า How far is your house from the factory นั่นเองครับ How far is your house from the factory โอเคนะฮะ How far is your house from the factory นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 ชาวไทยชอบถามกันเป็นประจำ จะถามว่าอันนี้เหมือนอันนั้นไหมนะตามร้านที่เมืองนอกนะครับ ผมเห็นเลยเนี่ยเห็นสินค้าตัวนี้แล้วก็สินค้าตัวนู้น ก็เอ๊ะหน้าตามันคล้ายๆกัน ก็เลยหันไปถามนะครับ คนขายที่ต่างประเทศว่าthis one same same that one This one same same that one เฮ้นะครับ ไม่ได้ใช้ this one same same that one เนี่ยนะครับ เราจะต้องถามอย่างนี้ครับ Is this one the same as that one นะฮะ Is this one the same as that one เพราะมันมาจากประโยคคือ the same ครับ แต่ถ้าเป็นชาวไทยแบบพูดภาษาอังกฤษแบบนะแบบด้นสดก็เป็น this one same same ถ้าไม่เหมือนกัน this one not same <laughs> แต่ถ้าเป็นอะไรครับ เรียนภาษาอังกฤษมาแต่ดันนะครับไปเรียนภาษาอังกฤษแบบครูที่อาจจะสอนผิด ครูที่สอนผิดก็จะชอบสอนผิดว่าไงครับ this one is as same as ใช่ไหม ไม่ใช่ is as same as นะครับ ต้องเป็น is the same จำไว้เลยนะครับ same ต้องเป็น the same และ same เดียวไม่ต้อง same same แบบสไตล์ไทยนั่นเองครับ บางคนถามว่าใช้ is like ได้ไหม Is iPhone 6 the same as หรือ is iPhone 6 like the iPhone 6s คือถ้าคำว่า like เนี่ยมันคือการเปรียบว่าไอ้นี่เหมือนอันนั่น อย่างเช่นอาจจะบอกว่า my wife is like a hippo โอ้โหแรงเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านโดนฮิปโปนอนทับกระทืบตายคาเตียงนะฮะไม่ได้นะครับ so like เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเปรียบเทียบไอ้นี่กับไอ้นั่นนั่นเองครับ ถ้าอยากจะบอกว่ามันเหมือนกันเนี่ยนะครับจะใช้ the same ดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะใช้ is like ก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับหมายเลข8นะครับ วันนี้ผมกำลังพูดอยู่นะฮะกับไมโครโฟนครับ เฮ้ยไมโครโฟนทำงานไหม ชาวไทยก็จะชอบไปถามนะครับ is microphone work ไม่ใช่ is microphone work นะครับ ต้องเป็น does the microphone work นั่นเองครับ does the microphone work เพราะ work ตัวนี้เป็น verb แท้อีกแล้ว คล้ายๆกับเมื่อกี้ครับ do you have ใช่ไหมส่วนนี้ก็เป็น does the microphone work ไม่ใช่ is microphone work นั่นเองนะครับ does the microphone work? The microphone works กับ the microphone doesn't work นะครับ ไม่ใช่ the microphone don't work นะ เพราะประธาน s ครับ she doesn't have a car นะ she doesn't have a car.
The microphone doesn't work คำถามคือ does she have a car? Does the microphone work? เราใช้ does เพราะประธานคือ he she ผู้หญิงผู้ชายหรือสิ่งของ และมันเป็น verb แท้นั่นเองนะครับ หมายเลข9เฮ้ย เราจะทำยังไงดีเนี่ย เราจะทำยังไงดี ชาวไทยหลายคนก็แปลไทยเป็นอังกฤษ How should I do? How should I do? ผิดนะครับ ต้องเป็น What should I do นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามเนี่ยนะครับที่ภาษาไทยจะใช้อย่างไรใช่ไหมแตกต่างกันอย่างไร ถึงอย่างไรจะแปลว่า how แต่ฝรั่งจะไม่ใช้ how ในเคสนี้เขาจะใช้ What should I do? หมายเลข10นะครับ Where was you born? ผิดนะครับ ลำดับที่ 10 ต้องเป็น Where were you born นั่นเองครับ Where were you born? I was born in Thailand นั่นเองครับคำตอบคือ I was เพราะว่า was ต้องคู่กับ I ถ้าเป็นอดีต แต่ถ้า you นะฮะ you อดีตต้องเป็น were นั่นเองครับ so คำถามเป็น where were you born และช่วยออกเสียง born นะฮะ Where were you born เพราะบางคนไปถามฝรั่ง where were you born มึงโดนเผาที่ไหน ฝรั่งบอกกูยังไม่ตายไม่เขายังไม่ได้ฌาปนกิจเลย I was born in Thailand. I was born in America. Where were you born? I was born นั่นเองนะครับ นี่ก็คือนะฮะสามชุดของคำถามภาษาอังกฤษที่พี่น้องชาวไทยมักจะถามผิดเป็นประจำเนี่ยนะครับ ถ้าคุณถามถูกอยู่แล้วก็ต้องขอโทษที่อาจจะไปเหมารวมและลบหลู่ท่าน แต่ถ้าคุณถามผิดก็เป็นไงล่ะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าผมไม่ได้ถามผิดนะครับอาจารย์ อ๋อ คุณถามถูกไม่แล้วครับ ผมไม่เคยถามมันเป็นเลยสักอัน อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องพกคำถามติดปากและติดจิตไปเยอะๆ ติด mind กับติด mouth ไปเยอะๆครับ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ จะเป็นตอนที่มีชื่อว่าคำถามภาษาอังกฤษที่คนไทยฟังแล้วเข้าใจผิดระดับชาติ คราวหน้าสัปดาห์หน้าติดตามกันนะครับ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยกับภาษาอังกฤษ Chris English Top 10 ภาษาอังกฤษฮิตติดชาร์ต